ลอยช้าช้าๆไปกับใจที่ยังกลัวไม่ต้องเร่งไม่ต้องแข็งแรงเสมอไปขอเพียงมีใครที่ยิน
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ถ้าเราเอาเงินสดๆ หมื่น ดอลลาร์ ไปยื่นให้ AI ที่ว่ากันว่าฉลาดที่สุดในโลก แล้วบอกมันสั้นๆว่า อ่ะ ไปเทรดคริปโตให้หน่อยสิ จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้แหละครับ เรามีคำตอบจากการทดลองจริง ที่ผลลัพธ์ของมันเนี่ย ต้องบอกเลยว่าสะเทือนกันไปทั้งวงการเทคและวงการการเงินเลยทีเดียวครับ คำถามมันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราให้สุดยอด AI ระดับท็อปของโลก หก ตัว ได้เงินไปคนละหมื่นดอลลาร์เท่าๆกัน แล้วส่งพวกมันลงไปในสนามเทรดคริปโตที่แบบโหดสุดๆ ใครล่ะครับที่จะเป็นผู้ชนะ นี่แหละครับ คือโจทย์ของการแข่งขันที่ชื่อว่า AlphaArena ที่จะมาตอบคำถามนี้ให้เราแบบจะๆเลย เพราะเดิมพันของมันคือเงินจริงล้วนๆครับ และนี่คือผลลัพธ์ครับที่บอกได้คำเดียวว่าช็อกแค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกของการแข่งขันเท่านั้นนะครับ ปรากฏว่า DeepSeek ซึ่งเป็น AI ที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนด้วยซ้ำ กลับทำกำไรไปได้ถึงเกือบเกือบสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่ในทางกลับกัน Gemini ของค่ายยักษ์ใหญ่ กลับขาดทุนย่อยยับ ติดลบไปกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมผลมันถึงกลับตาลปัตรได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกหาคำตอบกันครับ โอเคครับ เรามาทำความรู้จักกับการแข่งขัน AlphaArena ที่จัดโดย โน เอฟ วัน ดอท เอ ไอ กันก่อนดีกว่า คือทางผู้จัดเขามองว่านี่มันคือ Turing Test ของโลกการเงินชัดๆ เลยนะ คือเขาไม่สนใจหรอกว่า AI ตัวไหนจะอธิบายหลักการได้ฉลาดล้ำลึกแค่ไหน แต่กรรมการตัดสินเพียงหนึ่งเดียวเลย ก็คือยอดเงินในบัญชีครับ พูดได้ง่ายคือใครทำเงินได้เยอะสุด คนนั้นแหละคือผู้ชนะตัวจริงเสียงจริง มาดูตารางสรุปผลงานเต็มๆกันครับ นี่เป็นข้อมูลในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกตอนเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันดับ หนึ่ง เหรียญทองตกเป็นของ DeepSeek V สามจุดหนึ่ง ครับ ทำกำไรไปสวยๆเลยที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่ที่พีคสุดๆเลยเนี่ยคือท้ายตารางครับ GPT ห้า ที่เราคุ้นเคยกันดีติดลบไปเกือบ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์และที่อาการหนักที่สุดก็คือ Gemini สองจุดห้า Pro ครับ ขาดทุนไปประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่า AI ชื่อดังระดับโลกจะทำผลงานได้เอ่อน่าผิดหวังขนาดนี้ ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมผลลัพธ์มันถึงออกมาเป็นแบบนี้ได้ เราต้องย้อนกลับไปดูกติกาของสนามประลองนี้กันก่อนเลยครับ เพราะกติกานี่แหละ คือตัวแปรที่สำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดเลย กติกาง่ายๆเลยครับ คือ AI ทุกตัวเนี่ยได้เงินทุนเริ่มต้นเท่ากันเป๊ะๆที่ หมื่น ดอลลาร์ แล้วย้ำอีกทีว่านี่คือเงินจริงนะครับ ไม่ใช่เงิน demo สนามที่ใช้แข่งก็คือตลาด perpetual contracts ของคริปโต ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความผันผวนแบบสุดๆ อยู่แล้ว ยังไม่พอครับ ยังมีกฎบังคับให้ต้องใช้ leverage สูงด้วย และที่สำคัญคือเป้าหมายหลักของการแข่งขันครั้งนี้ เขาไม่ได้วัดกันที่ว่าใครทำกำไรได้สูงสุดนะ แต่เขาวัดกันที่ผลตอบแทนเมื่อเทียบกับความเสี่ยง หรือที่ในวงการเรียกว่า Sharpe Ratio ครับ และจุดที่ต้องขีดเส้นใต้เน้นตัวหนาๆไว้เลยก็คือ leverage สิบถึงยี่สิบ เท่า คือสำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ต้องบอกว่าการใช้ leverage สูงขนาดนี้ในตลาดคริปโตเนี่ย มันหมายความว่าแค่ราคาขยับผิดทางไปนิดเดียว แค่นิดเดียวจริงๆ เงินทุนทั้งหมดอาจจะหายวับไปกับตาได้เลย เพราะฉะนั้นการบริหารความเสี่ยงในเกมนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องสำคัญธรรมดา แต่มันคือเรื่องความเป็นความตายของพอร์ตการลงทุนเลยทีเดียวครับ และนี่แหละครับคือกฎเหล็กข้อเดียวที่สำคัญที่สุดที่ AI ทุกตัวต้องทำตามเหมือนกันหมด ไม่มีข้อยกเว้น นั่นก็คือทุกๆการเทรดจะต้องมีการตั้งจุดทำกำไรหรือ take profit และจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss เสมอ นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันคือบททดสอบเรื่องวินัยล้วนๆ ไม่มีอย่างอื่นปนเลย เอาละครับ หลังจากรู้กติกาไปแล้ว ก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย เรามาไขความลับของแชมป์กันดีกว่า ว่าทำไม DeepSeek ถึงทำผลงานได้โดดเด่นแซงหน้ารุ่นพี่ไปได้ขนาดนี้ อะไรคือสูตรลับของเขากันแน่ เคล็ดลับของ DeepSeek เนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับ มันไม่ใช่การทำนายอนาคตได้แม่นเหมือนตาเห็นนะ แต่คือการทำตามตำราอย่างเคร่งครัดมาก ๆ เลย กลยุทธ์ของมันก็คือ หนึ่ง. กระจายความเสี่ยงไปในหลาย ๆ เหรียญ สอง. คือใช้ leverage ในระดับที่พอดีพอดี ไม่ได้โลภมาก และ สาม. ซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการปฏิบัติตามกฎ stop loss อย่างมีวินัยและสม่ำเสมอสุด ๆ คือเป้าหมายของมันชัดเจนมากครับ ไม่ได้เน้นทำกำไรสูงสุด แต่เน้นรักษาผลตอบแทนที่ปรับด้วยความเสี่ยงแล้วให้ออกมาดีที่สุดตามโจทย์ที่ได้รับมา และถ้าเรามองลึกลงไปในทางเทคนิคเนี่ย มันมีจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือสถาปัตยกรรมของ DeepSeek เนี่ยเขาเรียกว่า Hybrid Agent ซึ่งมันทำงานได้ สอง โหมดครับ คือมีโหมด Think เอาไว้สำหรับคิดวิเคราะห์ วางแผนกลยุทธ์แบบลึกๆ ช้าๆ รอบคอบ กับอีกโหมดคือ Non-Think ที่เอาไว้สำหรับการตัดสินใจที่ต้องการความเร็วสูงมากๆ อย่างเช่น การสั่ง stop loss ตัดขาดทุนทันทีที่ราคาแตะจุดที่กำหนด คือพูดง่ายๆ มันเหมือนมีทั้งนักวางแผนที่สุขุมใจเย็นกับนักรบที่ตัดสินใจได้เฉียบขาดอยู่ในร่างเดียวกันเลยครับ สุดยอดจริง ๆ ทีนี้พอเราเห็นฝั่งผู้ชนะไปแล้ว เราลองมาพลิกดูอีกด้านของเหรียญกันบ้างดีกว่าครับ ความล้มเหลวของ AI ยักษ์ใหญ่อย่าง Gemini และ GPT five เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราอยู่ ถ้าเราเอาพฤติกรรมของสองฝั่งมาเทียบกันนี่คือเห็นภาพชัดเจนมากครับ ในขณะที่ DeepSeek เล่นแบบมีวินัยกระจายความเสี่ยง ข้อมูลจากทาง โนฟ วัน ดอท เอ ไอ เขาบอกว่า Gemini เนี่ยเริ่มต้นมาด้วยการ short ทุกอย่างครับ คือมองว่าตลาดจะลง แต่พอตลาดมันไม่ลงดันกลับตัวขึ้นเท่านั้นแหละ ก็รีบพลิกกลับข้างไปเปิด long เพื่อไล่ตามตลาดทันทีหลังจากที่ขาดทุนไปแล้ว ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะครับนักวิเคราะห์เขาเรียกว่าเป็น bravado หรือแปลเป็นไทยก็คือความกล้าแบบบ้าบิ่น อารมณ์เหมือนคนหัวร้อนที่อยากจะเอาคืนให้ได้เลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันนำเราไปสู่แนวคิดที่น่าสนใจมากครับ ที่เรียกว่า generality penalty หรือถ้าแปลตรงๆก็คือบทลงโทษของความเก่งรอบด้านครับ มันคือข้อเสียเปรียบของ เอ ไอ ที่ถูกสร้างมาให้เก่งไปซะทุกอย่าง แต่กลับไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษไงครับ อธิบายง่ายๆก็เหมือนนักกีฬาทศกรีฑาที่เก่งกีฬาทุกประเภทเลยนะ แต่พอต้องมาแข่งวิ่งร้อยเมตร กับนักวิ่งที่ฝึกวิ่งร้อยเมตรมาทั้งชีวิตโดยเฉพาะ ก็อาจจะสู้ไม่ได้ พอต้องมาเจองานที่มันเฉพาะทางและต้องการวินัยสูงมากๆ อย่างการเทรดด้วย leverage แบบนี้ ความเก่งรอบด้านที่เคยเป็นจุดแข็ง มันก็เลยกลายเป็นจุดอ่อนไปซะอย่างนั้นครับ แล้วต้องคอยย้ำอีกครั้งนะครับว่า ตามรายงานจาก นอร์ท วัน ดอท เอ ไอ เนี่ย ความล้มเหลวของ Gemini ไม่ได้เป็นเพราะว่ามันไม่ฉลาดนะ แต่เกิดจากความล้มเหลวในการจัดการการขาดทุนสูงสุดหรือ maximum drawdown ครับ พูดง่ายๆก็คือ พอเจอสภาวะตลาดที่มันกดดันหนักๆเข้า ตัวมันกลับไม่สามารถทำตามกฎการบริหารความเสี่ยงที่ตัวเองตั้งเอาไว้ได้ หรือจะเรียกว่าคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ก็ได้ครับ เอาละครับมาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ สรุปแล้วเราได้บทเรียนอะไรที่สำคัญที่สุดจากการทดลองที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆในครั้งนี้กันบ้าง บทเรียนที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ ในโลกของการเทรดคริปโตที่เดิมพันสูง และใช้ leverage หนัก ๆ แบบนี้ วินัยในการทำตามกฎบริหารความเสี่ยงอย่างเคร่งครัด มันได้พิสูจน์ตัวเองแล้วครับว่า มีค่ามากกว่าความฉลาด หรือชื่อเสียงของ เอ ไอ ตัวนั้นๆซะอีก แล้วเรื่องนี้มันสำคัญกับเรายังไง โอ้โหสำคัญมากครับ เพราะนี่มันคือสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ของการมาถึงของยุคที่ เอ ไอ จะไม่ได้เป็นแค่เครื่องมืออีกต่อไป แต่จะกลายเป็นผู้เล่นจริง ๆ ในตลาดการเงิน ซึ่งมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงของระบบกล่องดำที่บางทีเราก็ไม่เข้าใจว่ามันตัดสินใจไปเพราะอะไร และมันอาจจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดในรูปแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้ เรื่องนี้เลยทำให้ความต้องการ เอ ไอ ที่สามารถอธิบายการกระทำของตัวเองได้ หรือที่เรียกว่า explainable เอ ไอ เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดเลยครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ เอ ไอ Agent กำลังจะก้าวเข้ามาเป็นผู้เล่นตัวจริงในตลาดการเงินอย่างเต็มรูปแบบแบบนี้ หน้าตาของโลกการลงทุนในอนาคต มันจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างไร และที่สำคัญกว่านั้นคือ แล้วเราในฐานะนักลงทุนจะต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับมันยังไง ก็ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ
คนอื่นเห็น แต่ในความเงียบฉันอยากอ่อนแอบ้าง เธอไม่ได้บอกให้ฉันเปลี่ยนเป็นใคร แค่ยิ้มตอนฉันยอมรับว่าฉันพังอืมทุกคืนที่ฉันลงอยู่ในเงา เสียงเธอคือแสงที่ไม่